สำหรับตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ตัวชี้วัดระบุสิ่งที่นักเรียนพึงรู้และปฏิบัติได้ รวมทั้งคุณลักษณะของผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น ซึ่งจะสะท้อนถึงมาตรฐานการเรียนรู้ มีความเฉพาะเจาะจง มีความเป็นรูปธรรม นำไปใช้ในการกำหนดเนื้อหา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอน เป็นเกณฑ์สำคัญสำหรับการวัดประเมินผล เพื่อตรวจสอบคุณภาพผู้เรียนนะครับ ตัวชี้วัดมีอยู่ด้วยกัน สอง ประเภท หนึ่ง คือตัวชี้วัดชั้นปี เป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนในแต่ละชั้นปี ในระดับการศึกษาภาคบังคับ ประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะครับ สอง คือตัวชี้วัดช่วงชั้น เป็นเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับททหาร หนึ่งจุดหนึ่ง ปปจุดหนึ่งทับสอง ปปจุดหนึ่งทับสอง คือตัวชี้วัดชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง หนึ่งจุดหนึ่ง คือสาระที่ หนึ่ง มาตรฐานข้อที่ หนึ่ง ททหารคือกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ส่วนตัวอย่างข้อที่ สอง ต่อเต่า สองจุดสอง มม้าจุดสี่ขีดหกทับสาม มม้าจุดสี่ขีดหกทับสาม คือตัวชี้วัดชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายข้อที่ สาม สองจุดสอง คือสาระที่ สอง มาตรฐานข้อที่ สอง และต่อเต่าคือกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ